ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับวันนี้มาพบกัน พูดเรื่องความรักกับเงิน <laughs> ความรักกับเงินแต่บางคนก็พยายามที่จะหาความรัก โหยหาความรัก โหยหาความ เสน่หาโหยหาความ อบอุ่น <laughs> แล้วโหยหาความอบอุ่นนะครับบางครั้งก็ด้วยที่เหงา นะคนมันเหงา บางช่วงบางเวลา มันว้าเหว มันหาคนคุยไม่ได้มันหาคนปรึกษาหารือไม่ได้ หาเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจไม่ได้อ่าบางครั้งก็ เปล่าเปลี่ยว <laughs> เปล่าเปลี่ยวอารมณ์อ่าเปล่าเปลี่ยวอารมณ์ ก็เลยบางครั้งก็คิดว่า มีเงินมีทองแล้วรวยแล้วจะทำให้คนอื่นให้คนมารักมาหลงตนเองอย่าลืมว่าเงินกับความรักเนี่ยมันคนละอย่างนะครับ เงินอำนาจเงินเนี่ยมันมันได้จริงแต่ว่ามันไม่ได้ความจริงใจนะครับมันไม่ได้ความจริงใจบางคนเขามาเพราะเรามีทรัพย์ สมบัติ บางคนเขามาเพราะเรามีมรดกตกทอดบางคนเขามาเพราะว่าเขาอยากได้อยาก อยากได้อยากของเรานั่นเองนะครับแต่เราอย่าลืมว่าเงินนั้นนะมันหาความจริงใจไม่ได้นะครับมันหาความจริงใจไม่ได้มันซื้อด้วยเงินไม่ได้ ความจริงใจมันจะมาจากความรักความรักมาจากความสนใจความใส่ใจความเอาอกเอาใจความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนคิดว่า อำนาจเงินนั้นน่ะ จะซื้อความรักได้ มันคนละอย่างอ่ามันซื้อความสุข ชั่วครั้งชั่วคราวได้แต่ไม่อาจที่จะซื้อความรักให้ใครมารักเราได้ตลอดเวลาครับยังมีคำกล่าวเหมือนกันนะอำนาจเงินเนี่ยนะอำนาจเงินมันมีนะเออ อำนาจเงินตกใส่เหล็กเหล็กก็บิ่นว่างั้นนะตกใส่หินหินก็ลอยอ่าตกใส่ หอยหอยก็อ้าอ้าวตกใส่หอยหอยก็อ้าตกใส่ทรายทรายสุดว่างั้นเถอะนะ ตกใส่มนุษย์นี่มนุษย์ก็ ขาดศีลธรรมเห็นไหมครับนี่คืออำนาจของเงินมันมันยิ่งใหญ่มากแต่ขนาดจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามมันไม่สามารถที่จะทำให้คนคนหนึ่งมารักเราได้ตลอดเวลาเพราะมันต้องใช้เวลาการที่จะให้คนมารักมาหลง มาใส่ใจเรานั้น มันต้องใช้ระยะเวลา ใช้ใจแลกใจอ่าใช้ใจแลกใจ ครับอย่าไป คิดว่าเงินจะมาซื้อจิตใจคนได้นะเพราะฉะนั้นคนเสียผู้เสียคนก็เพราะเงินเยอะนะ ทะเลาะกันก็เพราะเงินฆ่ากันก็เพราะเงินนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง แยกแยะให้ออกถ้าเหงาถ้าเปล่าถ้าเปลี่ยว ก็ต้องหาวิธีอื่นนะหาวิธีอื่นทำอย่างอื่นครับมุ่งหาธรรมะดีกว่า สบายใจนะครับสวัสดีครับ